ลัคนาราศีธนูในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวศุกร์ตรีโกณในเรือนสุภะท่านจะดวงดีเด่นที่สุดนะครับเรื่องของโชคลาภเงินก้อนและดวงผู้ใหญ่อุปถัมภ์ครับดาวอาทิตย์เกษตราธิบดีการงานดีเด่นเกณฑ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเป็นของท่านครับคำพยากรณ์เต็มๆเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยครับ ครับสวัสดีกัลยาณมิตรที่ฮักทุกท่านครับต้อนรับท่านผู้ชมสู่ช่องกำเมืองโหราศาสตร์ครับ คลิปของการพยากรณ์ดวงรายเดือนนะครับเดือนนี้เดือนสิงหาคมเดือนมงคลครับเดือนวันแม่นะครับ เป็นการแสดงความกตัญญูนะครับพ่อแม่อาแม่นะครับผู้รักผู้ใหญ่ บุพการีตัวแล้วก็เดือนนี้มีดาวใหญ่อยู่หลายดวงนะครับมีเรื่องดีๆรออยู่นะครับ ตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะครับวันที่สองเนี่ยดาวศุกร์ใหญ่ใหญ่เรา เรียกว่ามาอยู่ตำแหน่งปกติแล้วนะครับจะมีเรื่องดีๆอยู่หลายราศีและบางราศีกับมีเรื่องต้องระวังนะครับแต่อย่างน้อยจะมีเรื่องดีอยู่หนึ่งเรื่องแล้วก็สองเรื่องแต่ละราศีครับ ต่อมาครับวันที่สิบสามดาวพระเกตุใหญ่นะครับโยกเข้ามาครองอยู่ที่เรือนของราศีธนูครับจะมีอยู่หลายราศีเลยนะครับที่ส่งผลเรื่องของดวงโชคลาภครับดวงดีครับ วันที่สิบเจ็ดดาวอาทิตย์ใหญ่นะครับใหญ่ลยกเข้ามาเป็นตำแหน่งเกษตราธิบดีถือว่าดีแน่นอนครับแต่ละราศีมีเรื่องดี กูราศีครับยังหนึ่งเรื่องนะแต่ละราศี แล้วก็วันที่สิบหกครับดาวอังคารใหญ่และตำแหน่ง มาตรฐานปกตินะครับกับบางราศีก็มีเรื่องดีๆอยู่หลายเหมือนกันนะครับ สองเรื่องแล้วก็เดือนสิ้นเดือนครับวันที่สิบเจ็ด มีดาวพระศุกร์ใหญ่กำนะครับใหญ่แล้วมาอ่อนกำลังอันนี้ต้องบอกว่ามีเรื่องตี ย้ำเตือนหรือว่าเฝ้าระวังนะหลายราศีแล้วก็บางราศีก็มีเรื่องดีอยู่นะครับ คำพยากรณ์เต็มๆเจอรับชมรับฟังกันได้เลยครับ ลัคนาราศีธนูครับหรือท่านได้บ่ฮู้ลัคนาสถิตเวลาเกิดตีชัดเจน ดูตีราศีธนูช่วงวันเกิดนะครับคือผู้ที่เกิดช่วงวันที่สิบหกธันวาคมถึงวันที่สิบห้ามกราคมโดยประมาณครับ ก่อนเข้าเนื้อหาครับขอเชิญชวนชาวลัคนาราศีธนูพิมพ์คอมเมนต์ก่อนนะครับเป็นดาววาสนาท่านเองครับดาวพระพฤหัสบดีตัวแทนดาวคือเลขห้าครับพิมพ์เลขห้ารัวๆเก้าตัวครับเลขเก้าดาวบุญใหญ่ดาวพระเกตุสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มภัยความโชคดีและความมีโชคลาภให้กับตัวท่านเองครับ ถ้าท่านต้องการพรอย่างอันประเสริฐนั่นขอให้ท่านพิมพ์คอมเมนต์เพิ่มเติมเข้ามาได้เลยครับ เพื่อท่านสุขสว่างกูเรื่องกูประการที่ท่านพิมพ์เข้ามาครับ คลิปนี้พยากรณ์วาสนาการงานการเงินความฮัก และดวงโชคลาภครับ ดูติดาววาสนากันก่อนนะครับชาวลัคนาราศีธนูมีดาวพระพฤหัสบดีครับดาววาสนา เดือนนี้ไม่ได้ย้ายไปไหนนะครับยังคงตำแหน่งเดิมแต่เรื่องดีๆก็คือว่าดาวเดินปกติแล้วนะครับดาวครองตำแหน่งจุลจักรอยู่ที่เรือนอรินะจะฟังตกใจเตี่ย คือเป็นช่วงเวลาที่ดีได้แก้ไขปัญหาชีวิตแล้วแก้แล้วมันสำเร็จนะดาวตำแหน่งนี้นะครับดวงแห่งผู้ชนะผู้พิชิตครับเจอปัญหาอย่างต่างๆคุณแก้ได้เคลียร์ได้นะ รวมทั้งพระสบดีเป็นเจ้าเรือนพันธุตัวเองนะครับ มีโอกาสได้สำรวจตรวจตาบ้านช่องห้องหอครับปรับปรุงอะไรอย่างเงี้ยจะเรียบร้อยนะครับ แถมเรื่องหนึ่งก็คือบางท่านได้เกณฑ์เรื่องของ การปรับปรุงในเรื่องของการทำงานครับเนี่ยแล้วมันดีขึ้นแน่นอนครับเพราะเป็นตำแหน่งนี้และก็ดาวกลับมาเดินสะดวกแล้วมาถึงการดำเนินงานอย่างนับจากนี้นะมันจะมีความไหลลื่นกว่าเก่านะครับเรื่องการใช้ชีวิตหรือการทำงานนะครับ ดาวประกอบครับดาวพระอาทิตย์ครับเจ้าเรือนสุภะในเดือนนี้ย้ายราศีอยู่หนึ่งเตี่ยนะครับช่วงเกิงเดือนแรกวันที่หนึ่งถึงสิบหกสิงหาคมพระอาทิตย์ยังครองตำแหน่งมหาจักรอยู่นะครับอยู่ที่ตำแหน่งนี้ ก็ยังมองว่าเจ้าลัคนาราศีธนูนะช่วงนี้ได้มีโอกาสได้เดินทางหนักขึ้นหรือว่าติดต่อประสานงานตั้งไกลหนักขึ้นแล้วจะมีโอกาสสำเร็จไผที่อยู่ในช่วงของการ พิจารณาเรื่องของมรดกทรัพย์สินก็รอรับฟังข่าวดีนั่นนะครับตำแหน่งนี้นะ ใครที่ทำธุรกิจเรื่องของเป็นนายหน้าเป็นเซลล์เป็นปอก้าก็ได้เรื่องของทรัพย์สินใหญ่ๆครับขายรถขายบ้านขายที่ดินเป็นนายหน้าติดต่อคุณจะปิดการขายได้ง่ายได้เร็วได้ราคาที่ดีถูกใจคุณด้วยนะครับในช่วงเกิงเดือนแรกครับ ต่อมาช่วงวันที่สิบเจ็ดสิงหาคมเป็นต้นไปครับดาวพระอาทิตย์ครับเจ้าเรือนสุภะจะย้ายราศีแห่งกำยกเข้ามาครองตำแหน่งตีเข้มแข็งต่อเนื่องเป็นห้องว่าเกษตราธิบดีนะโอ้ดีต่อเนื่องครับแห่งเดือนเกิงเนี่ยสำหรับเจ้าลัคนาราศีธนูเนี่ยการยิบจับอะไรอย่างมันจะมีผู้รักผู้ใหญ่หนุนนำครับ เนี่ยอย่างก็จะมีแต่จบความสำเร็จรออยู่นะครับพระอาทิตย์อยู่ในตำแหน่งนี้ด้วยความเป็นดาว เรื่องของเกียรติยศชื่อเสียงตัวนะครับเรื่องของหน้าที่การงานชัดเจนครับมีโอกาส โดดเด่นที่สุดในสิบสองราศีเดี๋ยวไปพยากรณ์ต่อที่การงานแต่ถ้ามองเรื่องของวาสนาคือเนี่ยอย่างมันจะเห็นผลเร็วนะเนี่ยทำบุญก็เห็นผลเร็วกว่าทุกราศีเลยนะครับ และการเรื่องของ ตำแหน่งนี้ก็หมายถึงว่า จะได้รับการหนุนหลังช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่อย่างดีนะครับ ใครที่ทำธุรกิจเรื่องออนไลน์ก็เนี่ยได้นะครับทั้งนี้มีบางช่วงบางเวลาที่ต้องต้องระมัดระวังตัวเก่าบาง บางครั้งนะครับช่วง สิบห้า สิบเจ็ด ช่วงนี้หลีกเลี่ยงการเดินทางไกลนะครับหรือว่าถ้าจำเป็นก็ต้องแบบประมาทอุบัติเหตุอุบัติภัยทางน้ำนะครับระมัดระวัง แล้วก็วันที่สามถึงสิบเอ็ดครับช่วงนี้เช่นเดียวกันบ่เหมาะสำหรับการเจรจาสัญญาอย่างต่างๆอุปสรรคจะหนักครับ ที่เหลือก็ถือว่าดาววาสนาของเจ้าธนูยังคงดียังคงสูงส่งครับ ดวงการงานครับ เจ้าลัคนาราศีธนูครับมีดาวพระพุธครับเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะนะครับเรื่องของการงานอาชีพหน้าที่ครับ เดือนนี้ไม่ได้ย้ายไปไหนนะครับตำแหน่งอยู่ที่เก่า เป็นมาอยู่ที่เรือนมรณะคืองานมันอิดมันเหนื่อยนะครับแต่ไปฝั่งตกใจหมายถึงว่างาน จะได้สัมพันธ์กับการแก้ไขปัญหานะครับใครทำงานเรื่องของแก้ไขปัญหางานช่างงาน แก้ปัญหาคนอยู่แล้วก็บ่ต้องตกใจครับงานยังราบรื่นแต่ถ้าใครทำงานปกติเนี่ยด้วยความที่เป็นพระพุทธมันหมายถึงว่าการสื่อสารครับ ตัวหนังสือเอกสารสัญญาดูให้รอบคอบใครทำงานประจำด้านเอกสารดูให้ดีครับถ้าผิดพลาดจะกระทบเรื่องของผลงานเฮารวมทั้งการอู้คุยกันขายของครับใครเป็น ปอก้าแม่ก้านะเจ้าของกิจการร้านค้าก็จะมีเกณฑ์เรื่องของการสื่อสาร ผิดพลาดหรือว่าการติดต่ออย่างมันถูกเลื่อนนัด ปัดสัญญาไปต้องดูให้ดีนะครับการดีลงานช่วงนี้ต้องดูให้รอบคอบนะครับค้าขายก็ยังเนี่ยได้อยู่นะครับกลุ่ม ที่ทำอาชีพเรื่องของการเดินทางครับรับส่งสินค้า นายหน้าปอกล้าคนกลางช่วงนี้เนี่ยได้ดีนะครับไม่ได้เสียหายนะครับ เพราะว่าภาพรวมกว้างๆยังมีดาวคุ้มภัยอยู่นะดาวอาทิตย์เจ้าเรือนสุภะนะครับผู้รักผู้ใหญ่ ผู้บังคับบัญชาหัวหน้าเจ้านายก็ยังคงช่วยเหลือหนุนนำเรื่องของงานเป็นอย่างดีครับเพราะว่าเป็นตำแหน่งมหาจักรนะครับช่วงต้นเดือนเนี่ย แล้วก็ภาพ รวมในช่วงต้นเดือนเช่นเดียวกันนะครับพระศุกร์ เจ้าเรือน ลาภะก็ยังอยู่ที่เรือนสุภะอยู่นะก็ยังมีโอกาสได้รายได้พิเศษจากหัวหน้าเจ้านายอยู่แต่นับจากช่วง ดาว พระศุกร์ย้ายวันที่สามสิงหาเนี่ยย้ายแล้วมาออนกำลังนะครับมาอยู่ตำแหน่งเนี่ยมาอยู่ที่เรือนกรรมะก็มองว่างานของคุณเนี่ยก็ยังคง ดำเนินปกติอยู่แต่มันมีปัญหาให้แก้หนักขึ้นหรือว่า มองว่าผลงานของคุณเนี่ยอาจจะดีเด่นจนเข้าตานะเรื่องของงานประจำเนี่ยมี คนหวังผลประโยชน์หรือว่าอาจจะแย่งชิงผลประโยชน์เอาผลงานไปก็ได้นะพยายามแสดงตัวเก่าชัดเจนเรื่องของงานประจำงานบริษัทครับ ไผตีทำมาค้าขายช่วงกลางเดือนตั้งแต่วันที่สามสิงหาคมเป็นต้นไปเนี่ย ก็หมายถึงว่าจะมีกู่แข่งเข้ามาแย่งแย่งลูกค้าไปก็ต้องรักษาฐานลูกค้าให้ดีนะครับการทำมาค้าขายก็ต้องสู้ต่อไปพัฒนาตัวเก่าไปนะครับทั้งนี้ด้วยความที่เป็นดาวพระศุกร์หมายถึงว่าการเงินด้วยนะดูให้ดี ระมัดระวังใครเป็นเจ้าของกิจการร้านค้าก็ดีหรือว่าทำธุรกรรมออนไลน์ก็ดีอาจจะมีโอกาสกดผิดกดพลาดได้นะครับเรื่องของการเงินดูให้ละเอียดรอบคอบนะครับ ช่วงเกิงเดือนหลังครับพระอาทิตย์ย้ายเรายังเป็นเกษตราธิบดีมองว่างานจะดีงานจะเบางานจะคลี่คลายขึ้นในช่วงปลายเดือนเกิงเดือนหลังครับ ผู้หลักผู้ใหญ่มาหนุนนำหรือว่าอุ้มชูนะช่วยเหลือคุณเป็นพิเศษงานประจำก็มีโอกาส ผลงานดีขึ้นรวมทั้งอาจจะได้รับบางอย่างเป็นของความดีความชอบ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีทำพิจารณาช่วงนี้เป็นของคุณครับกล้าขายจะได้ลูกค้ารายใหม่ๆนักขึ้นรวมทั้งการมีลูกค้ารายใหญ่เข้ามาครับ ส่วนท่านใดที่ว่างงานอยู่หางานเนี่ยงานทำตลอดเดือนนี้ถือว่ายิบจับเนี่ยสมัครได้นะครับมีโอกาสสูงครับ โดยเฉพาะช่วงนับจาก วันที่สิบหกสิงหาคมเป็นต้นไปครับ ดวงการเงินครับเจ้าลัคนาราศีธนูมีดาวพระเสาร์ครับเป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระเรื่องของการเงินรายได้และก็ทรัพย์สินครับ เดือนนี้ไม่ได้ย้ายไปไหนนะครับแต่เรื่องต้อง เน้นย้ำก็คือดาวถอยหลังนะครับร้อยสองห้าวันการเงินมันมันตึงมันเครียดมันฝืดเคืองนะครับใครที่ทำงานประจำก็ไม่ได้เป็นหน้าเป็นห่วงนะครับยังไปได้ครับแต่ใครทำมาค้าขายก็มองว่าค้าขายก็ยังไปได้เพียงแต่รายได้มันอ่าเป็นห้องว่าได้จ้าหรือว่าได้มันต้องอดทนรอนะต้องใจความรู้ความสามารถประคับประคองช่วงนี้แล้วมาอยู่ที่เรื่องซาชาหมายถึงว่ามันมีรายจ่ายหรือว่าต้นทุนอย่างหนักนะครับ การหารายได้อาจจะรู้สึกว่า ได้น้อยไปพ่องนะแต่มองเรื่องของสภาพคล่องไม่ได้มีปัญหานะครับช่วงหนึ่งถึงเจ็ดเนี่ย ถือว่าอยู่ได้ครับบริหารได้รวมทั้งมีโชคลาภจากการ การเงินการลงทุนตัวนะช่วงนี้เนี่ยได้นะครับรวมทั้งก็ยังมองว่ามีเกณฑ์เรื่องของลูกค้ารายใหญ่เข้ามาหรือว่าคำสั่งซื้อเข้ามาครับขายขายของนะได้สตังค์ดีอยู่นะครับช่วงนี้เพียงแต่ด้วยความที่ดาวถอยหลังแล้วก็ดาวพระศุกร์มาออนช่วงปลายเดือนนั้นจะหมายถึงว่ามีรายจ่ายที่มันรบกวนจุกจิกกวนใจนะครับหรือว่ามาจากการทำงานบางท่านรายได้ดี แต่มีรายจ่ายปรับปรุงซ่อมแซมวัสดุอุปกรณ์ในการค้าขายรวมทั้ง มาอยู่ตำแหน่งกัมมาก็หมายถึงว่าระมัดระวังรายจ่ายการทำงานใครงานประจำก็ต้องดู เรื่องของรายจ่ายในที่ทำงานภาษีสังคมครับระมัดระวังมีคนที่ทำงานมาขอยืมสตังค์นะนี่ฮือบ่ได้ครับ เสียใจเสียมิตรภาพด้วยนะครับ ดวงความฮักครับ เจ้าลัคนาราศีธนูครับมีดาวพระพุธครับเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะเจ้าเรือนปัตตนินะครับ เดือนเดือนนี้ไม่ได้ย้ายไปไหนนะมาอยู่ที่เรือนมรณะนะอย่าไปฟังสะดุ้งตกใจเตียนะครับคือใครที่มีแฟนมีครอบครัวคนฮักอยู่แล้วเนี่ย เวลานะอาจจะน้อยลงนะครับบางครั้งเดินทางห่างไกลกันหน้าที่การงานการประกอบสัมมาชีพนะมันยังคือ บ่ใครจะเจอกันแต่ทุกวันนี้ก็มีตัวช่วยนะมี การสื่อสารโซเชียลมีเดียอยู่คุยกันประคับประคองกันนะครับหรือว่าบางท่านเนี่ยเป็นห้องว่า มี แฟนนะอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยแบบสบายได้นะครับดูแลเอาใจใส่กันนะครับโดยเฉพาะช่วงสิบเจ็ดสิงหาคมเป็นต้นไปนะครับจนถึง วันที่สามกันยาเลยนะครับช่วงนี้อาจจะบ่เข้าใจกันก็ได้นะโดยเฉพาะ การทำมาหาได้หรือว่าการเงินนะครับประคับประคองกันนิดหนึ่งครับถือว่าดาวการเติมเต็มความสุขก็ยังไปด้วยกันได้นะครับ ส่วนเจ้าลัคนาราศีธนูทันทียังโสดนะครับดูดาวหักใหม่ประกอบ ทันทียังโสดก็ยังมองว่าช่วงนี้ต้นเดือนกลางเดือนเสน่ห์แหงมีคนเข้ามาบางท่านพบเจอจากสังคมออนไลน์ก็ได้หรือว่ามี ผู้ใหญ่แนะนำรู้จักกัน สามารถอู้คุยได้นะครับช่วงวันที่หนึ่งถึงหกสิงหาคมครับแต่ถ้าวันที่สิบเจ็ดเป็นต้นไปคุณควรหักตัวเก่าครับบางครั้งเข้ามาแล้วไม่ได้จริงใจหรือว่าสร้างปัญหาได้คนโสดก็พิจารณาดูผมกันนะครับ ดวงโชคลาภครับเจ้าลัคนาราศีธนูครับมีดาวพระอังคารครับเป็นดาวโชคเรือนพุทธะนะครับของโชคลาภที่ได้รับจากตัวเก่าโชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับ ในเดือนนี้ ช่วงยาวๆเลยบ่ได้ง่ายนะครับช่วงวันที่หนึ่งถึงหกสิงหาคมพระอังคารยังครองมาตรฐานเป็นราชาโชคนะถือว่าโชคลาภเด่นนะครับ ช่วงนี้เลขน้ำโชคหรือว่าเลขเสริมดวงของคุณก็คือเลขเกี่ยวกับลำดับเลขบัตรคิวการจับต่อคิวลำดับของคุณนะครับหรือเลขเกี่ยวกับคนที่คุณบ่ชอบนะครับ หรือเลขหกครับดาวเสริมดวงคือดาวพระจันทร์หรือเลขสองครับ ส่วนดาวที่ให้คุณตานันโจวาสนานะครับในเดือนสิงหาคมช่วงต้นเดือนครับดาวเด่นดาวพระอาทิตย์หรือเลขหนึ่งครับแหมดวงดาวพระฤหัสบดีหรือเลขห้าครับส่วนดาวรองดาวเสริมคือดาวพระเกตหรือเลขเก้าครับ ต่อมาช่วงกลางเดือนครับดาวของคุณตานันโจวาสนาดาวเด่นดาวพระเกตหรือเลขเก้าครับ ดาวรองดาวพระจันทร์หรือเลขสองและดาวอังคารหรือเลขสามครับโดยในเดือนนี้ครับหากเจ้าลัคนาราศีธนูต้องการเสริมดวงด้านโชคลาภครับ ควรไปกราบสักการะขอพรจาก พระพุทธรูปปางรำพึงครับทำบุญเป็นสตังค์จำนวนตีลงใต้สิบเอ็ดบาทเลขกำลังของดาวพระศุกร์ครับเมื่อทำบุญแล้วขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะครับเจ้ากรรมนายเวรเปิ้ล โดยหันหน้าไปทางทิศเหนือครับ ใต้คลิปนี้กับผมขอกราบขอบพระคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่ร่วมรับฟังครับขออำนวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีใจถึงพร้อมด้วยอายุวันนะสุขะพละด้วยเตอร์ขอบพระคุณครับ